เมนูแซ่บๆ กับลูกชิ้นปลา แม่จ๋า <coughs> ยำขนมจีนใส่อันขิง <coughs> แล้วก็ใส่พริกใส่น้ำปลาเจ ใส่บักนาวผงปรุงรส แล้วก็แบบว่ายำรสจัดจ้านแซ่บๆ ใส่ผักกะหล่ำใส่แตงกวา แล้วก็กินกับอันลูกชิ้นปลาที่เฮ็ดเองนะคะ เผ็ด เผ็ดขิงแล้วก็เผ็ดพริก แต่ว่าแซ่บหอมขิง มาค่ะ เอาเลยกับป๊าป๊ากินแล้ว อิ่มแล้ว แม่จ๋าเฮ็ดแรปให้มา ลูกชิ้นปลา3 โลที่แม่จ๋าเฮ็ด ตอนนี้คือใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวจะเฮ็ดใหม่อีกค่ะ กินดีครับ แม่จ๋าชอบเฮ็ดข้าวต้มลูกชิ้นปลานี่แหละ ใส่ขิงใส่หยัง ซดยามมื้อเช้า กินยามมื้อเช้านะคะ ลองคอดีใส่ขิงแล้วก็ซดฮ้อนๆ นะคะ แต่ว่าข้าวต้มปลาแม่จ๋าเฮ็ดเป็น <coughs> ใส่ข้าวโอ๊ตนะคะ ถ้าเราอยากกินแบบว่าเป็นโจ๊ก เราก็เอาข้าวโอ๊ตแบบที่เขามุ่นๆ แน่นะคะ ที่บ่ได้เป็นเม็ดดีๆ อะ เอามาต้ม หรือถ้าเป็นเม็ดเราก็ต้มนานๆ ให้ข้าวโอ๊ตเขาเละ เขาก็จะเป็นโจ๊กนะคะ โอ้ เผ็ด